ก็กำลังสนุกกันใหญ่เลยนะคะ พี่ๆก็ขุดกันใหญ่เลย แล้วก็มาทักทายน้องผึ้งอีกเช่นเดิมนะคะ มันบรรยากาศดีเนาะ วันนี้แดดดีมากเลยนะคะ วันนี้นะคะน้องกับพี่มาเก็บดอกฟันสิงโตนะคะ ที่บ้านนะคะ อากาศดีมากเลยนะคะวันนี้
ไหม
はい、ありがとう、ありがとう、ありがとうね、ひろきくん。おー、優しいな。วันก่อนที่มาเก็บนะคะ กับ เอ่อ ก็ยังแบบว่าไม่ค่อยเยอะใช่ไหมคะ วันนี้พอดีพี่เขามาเก็บดอกฟันสิงโตนะคะ ก็เลยพามาเก็บผักกูดด้วย คือแบบว่าวันนี้เยอะมากเลยนะคะ ก็โชคดีนะคะ พี่ๆเขามาเก็บก็จะได้เก็บไปกินด้วยนะคะ วันนี้นิงก็จะเอาพอดีเลย จะไปทำยำนะคะ ก็ยังก็เยอะอันนี้ก็มาเสิร์ฟแขกนะคะ แขกอยากกินแล้ว
あ。二本目。あ。うん。
ลวกๆแล้วจ้ะ ลวกแป๊บหนึ่งเนาะ จากนั้นก็ใส่นี่นะจ๊ะ พริกกระเทียมเนาะ ใส่ไปนิดเดียว เพราะไม่ มันไม่กินเผ็ดนะคะ ใส่น้ำตาล ใส่ผงชูรส ต่ำเนาะจ้ะมัน กินนั้นลืมใส่เกลือเนาะ ใส่เกลือไปนิดนึงนะคะ ก็ใส่น้ำกระเทียมดองนะคะ น้ำกระเทียมดองของญี่ปุ่นเนาะ อืม แล้วก็ใส่น้ำปลานะคะ น้ำปลาไปหน่อยนึง แล้วก็ใส่น้ำมะนาวนะคะ น้ำมะนาว คนๆเบิ่งจ้ะนี่ มันอร่อยหรือยังนะคะ อืม ก็แซ่บแล้วนะคะ ใส่น้ำปลาอีกนิดนึง อืม รสชาติแซ่บ โอเคเนาะจ้าเนาะ บัดนี้ อันนี้ก็จะเป็นผักกูดนะคะ เนาะ แล้วนั้นก็จะใส่วุ้นเส้นลงไปด้วยนะคะ วุ้นเส้นเนาะ แล้วก็น้ำจิ้มที่ตำเสร็จเมื่อกี้นะคะ เราจะใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปหมดเลยนะคะ เพราะว่าเราตำพอดี นี่ก็จะเป็นหน้าตานะคะ เราก็จะคนให้เข้ากันนะคะ ยำผักกูด โอเค ชิมดู เมื่อกี้ก็ชิมแล้ว แซ่บแล้วจ้า แล้วก็อันนี้นะคะ ใส่มะเขือเทศลงไป ใส่มะเขือเทศลงไปนะคะ อันนี้เนี่ยก็จะใส่ผักชีต้นหอมนะคะ แต่ว่าต้นหอมนี่ตอนหั่นนี่ก็ละเมอนะคะ นึกว่าใส่ปน ก็เลยหั่นเล็กๆนะคะ <laughs> โอเค วันนี้ก็ คนให้เข้ากันนะคะ โอ้เนาะวันนี้ วันนี้ก็มาเทใส่จานนะคะ อ่า นี่เป็น ยำ เอ่อ ผักกูดวุ้นเส้นนะคะ อร่อยมาก เมนูนี้แนนเคยยำให้เพื่อนกินนะคะ เพื่อนก็ติดใจนะคะ ยังไงเดี๋ยวลองไปทำดูนะคะ